5 ลางร้ายจากซีกโลกตะวันตก ได้ยินได้ฟังเป็นต้องขนลุก เพราะเป็นสัญญาณแห่งความตาย ถ้าเจอสัญญาณร้ายเหล่านี้ ให้รีบหนีให้ไกล เพราะเรื่องร้ายอาจจะกำลังเกิดขึ้นกับคุณ ปฏิเสธไม่ได้ว่าความเชื่อเรื่องโชคลางนั้น มีส่วนสำคัญในชีวิตของคนเรามาตั้งแต่โบร่ำโบราณ ความเชื่อเหล่านี้ยากต่อการพิสูจน์ กลายเป็นนิทาน กลายเป็นเรื่องเล่า ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวด เรื่องราวเหล่านี้ล้วนถูกเล่าปากต่อปากจนมาถึงปัจจุบัน คนที่ได้ยินได้ฟังล้วนแต่ขนหัวลุกและขวัญผวา ไม่เพียงแต่คนไทยเท่านั้นที่มีความเชื่อถือเรื่องโชคลาง พวกคนฝรั่งคนยุโรปก็มีความเชื่อเรื่องสัญญาณ เรื่องลางร้ายต่างๆ เช่นเดียวกัน
วันนี้เราจะนำเสนอ 5 ลางร้ายจากซีกโลกตะวันตก
ที่ได้ยินหรือได้ฟังเมื่อไหร่ เป็นต้องขนหัวลุก เพราะเป็นสัญญาณแห่งความตาย ถ้าเจอสัญญาณร้ายเหล่านี้ แปลว่าความตายนั้นอาจกำลังใกล้เข้ามา ควรเร่งหาทางแก้ไข และทำบุญแก้ดวงตกโดยเร็ว 1. เสียงเคาะประตูหรือผนัง 3 ครั้ง การเคาะประตูหรือผนังหน้าต่างทั้งหมด 3 ครั้ง เป็นสัญญาณว่าความตายกำลังจะมาพรากสมาชิกในบ้านไป ถ้าคุณได้ยินเสียงเคาะ 3 ครั้ง แต่เมื่อเปิดประตูไป กลับไม่พบใครอยู่เลย นั่นหมายถึงคนที่คุณรู้จักกำลังจะตาย หรืออาจเป็นสัญญาณว่าความตายกำลังจะเกิดกับคุณเอง ในอีก 3 วัน 3 สัปดาห์ หรือ 3 เดือน นับจากเวลาที่การเคาะครั้งแรกเริ่มต้นขึ้น ชาวไอริชและชาวสกอตต่างมีประเพณีที่กล่าวถึงการเคาะประตู 3 ครั้ง นาน 2 นาที นั่นหมายถึงความตาย มีคำบอกเล่าของชนเผ่าอินเดียนแดง เชื่อว่าหากได้ยินเสียงไม้ฟาดลงบนพื้น 3 ครั้ง ได้ยินเสียงกลอง 3 ครั้งดัง นั่นแปลว่ากำลังมีคนตาย มีเรื่องเล่าของพยาบาลคนหนึ่ง กล่าวถึงครอบครัวที่เร่งร้อนใจ รีบมาหาพ่อที่ป่วยที่โรงพยาบาล ด้วยความกลัวว่าพ่อของเขานั้นได้ตายไปแล้ว ทำไมนะหรือ เขาเล่าว่าเมื่อคืน เขาได้ยินเสียงเคาะประตูบ้าน 3 ครั้ง แต่เมื่อเปิดประตูกลับไม่มีใครอยู่ที่หน้าประตูเลย ฟังดูแล้วน่าขนหัวลุก เพราะว่าพยาบาลกำลังจะแจ้งแก่ญาติว่าผู้ป่วย ซึ่งเป็นพ่อของชายคนนี้ได้เสียชีวิตไปจริงๆ เป็นเรื่องน่าบังเอิญหรือเป็นโชคลางกันละนี่ และมีอีกเรื่องเล่าหนึ่ง เป็นประสบการณ์ขนหัวลุกที่เกิดขึ้นในตอนเย็นวันที่สมาชิกทุกคนในบ้านรวมตัวกันอยู่ในห้องนั่งเล่น แต่แล้วจู่ๆกลับได้ยินเสียงดังมากที่ประตูทางเข้าด้านหน้า น่าแปลกที่ขณะนั้นหิมะกำลังตกหนัก แล้วใครกันล่ะที่กำลังเคาะประตูอยู่ณขณะนี้ เสียงเคาะประตูกลายเป็นเสียงทุบประตูดังเป็นจังหวะ ก๊อก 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 มีคนในบ้านตะโกนถามไปว่า ใครล่ะที่กำลังเคาะประตูอยู่ ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูได้เงียบไป เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่าง กลับไม่มีใครอยู่ ซ้ำยังไม่มีรอยเท้าผู้ใดปรากฏอยู่บนหน้าประตูบ้าน ผู้ใหญ่ในบ้านจึงพูดขึ้นว่า นั่นหมายความว่าในไม่ช้า ความตายจะย่างกรายมาที่ครอบครัวของเรา 2. ดอพเพลแกงเกอร์ หรือว่าจะมีเราอีกคนหนึ่ง จะเป็นอย่างไรหากมีคนทักคุณว่า เมื่อวานเจอคุณที่งานศพ ทั้งที่ตัวคุณเองไม่ได้ออกไปไหนเลย หรือรู้สึกว่ามีคนกำลังแอบมองคุณอยู่ และพอคุณหันกลับไป คุณกลับเจอว่าสิ่งที่คอยแอบมองแอบตามคุณอยู่ตลอดเวลานั้น คือร่างที่มีลักษณะเหมือนคุณทุกประการ หากคุณประสบพบเจอเหตุการณ์เหล่านี้ ขอให้รู้ไว้เลยค่ะว่า ลางมรณะได้มาเยือนคุณแล้ว ลางมรณะที่ชื่อว่า ดอพเพลแกงเกอร์ หรือแฝดปีศาจ เรื่องนี้มีที่มาจากตำนานพื้นบ้านของเยอรมัน เรื่องการพบเห็นมนุษย์ที่มีลักษณะเหมือนกันทุกประการ แทบจะเรียกได้ว่าเป็นคนคนเดียวกัน แต่กลับอยู่พร้อมกันในสองสถานที่ ปรากฏการณ์นี้ถูกเรียกว่า ดอพเพลแกงเกอร์ ดอพเพลแกงเกอร์ เป็นภูตผีปีศาจในรูปแบบหนึ่ง ที่จะปรากฏตัวขึ้นเพื่อบ่งบอกถึงลางร้าย เชื่อว่าการพบเห็นบุคคลในเวลาเดียวกัน แต่ต่างสถานที่ถือเป็นสัญญาณแห่งความโชคร้าย ความเจ็บป่วย หรือภยันอันตรายที่จะเกิดขึ้นแก่คนที่ได้พบเห็น แต่หากคุณเห็น Doppelganger ของตนเอง นั่นอาจแปลได้ว่า ความตายกำลังจ้องเอาชีวิตคุณอยู่ อย่างเช่นเรื่องเล่าชวนหลอนต่อไปนี้ ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 16 จอห์นดัน กวีชาวอังกฤษ พบเห็นภรรยาของเขาปรากฏตัว พร้อมอุ้มทารกแรกเกิด ในขณะที่เวลานั้น เธอกำลังให้กำเนิดบุตร ซึ่งเสียชีวิตในเวลาต่อมา ในปีคริสตศักราช 1905 เมื่อกิลเบิร์ต พาร์เกอร์ สมาชิกรัฐสภาแห่งสหราชอาณาจักร เข้าร่วมการอภิปรายในสภาสามัญชน เขาถึงกับประหลาดใจเมื่อเพื่อนของเขา เซอร์เฟเดริก คานรัช สามารถเข้าประชุมได้ เพราะเขาเพิ่งทราบจากครอบครัวของเพื่อนมาว่า เซอร์เฟเดริก คานรัชนั้น น่าจะกำลังนอนป่วยด้วยโรคไข้หวัดใหญ่ อยู่ที่บ้านณเวลานี้ คำถามคือ แล้วขณะนี้กิลเบิร์ต พาร์เกอร์กำลังคุยกับใครกัน เรื่องหลอนๆยังไม่จบเพียงเท่านี้ ด้วยรูปลักษณ์มนุษย์ที่คุณเห็น ที่เรียกว่า Doppelganger นั้นจะไม่มีเงาของตัวเอง เมื่อดูกระจกหรือผิวน้ำ คุณก็จะไม่พบภาพสะท้อนในนั้น เพราะว่าภูตผีปีศาจมักจะไม่มีเงา ตำนานชาวตะวันตกเชื่อว่า มันอาจจะปรากฏตัวต่อหน้าญาติมิตรของคุณ และแฝงไว้ด้วยเจตนาร้าย คอยยุยงให้เกิดความเข้าใจผิดต่างๆ หรืออาจสร้างภาพลวงว่าคนที่ป่วยหนักกลับกลายเป็นสุขภาพดีแข็งแรง เคยได้ยินความเชื่อนี้หรือไม่ว่า มนุษย์ทุกคนบนโลกเกิดมาก็มีฝาแฝด หากคนนั้นเป็นคนดี ฝาแฝดก็จะชั่วร้าย แม้ลักษณะภายนอกจะเหมือนกันทุกประการ แต่ความคิดและจิตใจกลับตรงกันข้าม และถ้าหากฝาแฝดได้มาเจอกัน มนุษย์คนนั้นชีวิตก็อาจจะถึงแก่กาลจุดจบ ได้ยินอย่างนี้แล้ว คุณคงไม่อยากมีฝาแฝดที่ไม่มีจริงใช่ไหมล่ะคะ 3. นกเค้าแมว นกเค้าแมวมีหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว โดยเฉพาะวงหน้าสีขาว ตากลมโต หากพบเห็นมันในเวลากลางคืน จะยิ่งดูน่าตกใจ เพราะมันสามารถหันหน้าบิดคอได้เกือบรอบทิศดูประหลาดผิดกับนกหรือสัตว์ชนิดอื่น อากัปกิริยาที่น่ากลัวนี้ทำให้หลายๆวัฒนธรรมมีความเชื่อว่านกเค้าแมวเป็นผู้ส่งสารแห่งความตาย ชนเผ่าพื้นเมืองอเมริกันบางเผ่าเชื่อว่านกเค้าแมวเป็นสัญญาณแห่งความตาย รวมถึงการฝันถึงนกเค้าแมวก็เท่ากับเป็นลางบอกเหตุร้ายว่าความตายกำลังเยื้องกรายใกล้เข้ามา ไม่เพียงแต่เฉพาะในอเมริกา คนไทยสมัยก่อนเชื่อว่าหากนกเค้าแมวหรือนกแสกร้องขณะเกาะอยู่บนหลังคาบ้านใด ความตายนั่นแหละจะมาเยือนบ้านหลังนั้น บ้านนั้นจะต้องมีผู้เสียชีวิตในไม่ช้าก็เร็ว เพราะคนไทยมีความเชื่อว่านกเค้าแมวหรือนกแสกเป็นยมทูตส่งวิญญาณที่คอยมารับคนที่หมดอายุขัยไปสู่ยมโลก 4. สุริยุปราคา หลายวัฒนธรรมมีตำนานกล่าวว่าสุริยุปราคาเป็นสัญญาณของเทพเจ้าที่กำลังโกรธ ชาวกรีกโบราณเชื่อว่าสุริยุปราคาเป็นสัญญาณของเทพเจ้าที่โกรธแค้น และเป็นจุดเริ่มต้นของภัยพิบัติและการทำลายล้าง ชาวบาบิโลนกล่าวว่าสุริยุปราคาสามารถบอกล่วงหน้าถึงการสิ้นพระชนม์ของกษัตริย์ ข้อความจากหนังสือของนักบวชชาวสเปนตอนหนึ่งได้กล่าวถึงชาวแอซเท็กในเม็กซิโกโบราณ ว่าเมื่อเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาบนท้องฟ้าทันใดนั้นก็บังเกิดความสับสนวุ่นวายเป็นกลียุค ผู้คนต่างตกใจกลัว บางส่งเสียงร้อง บางตะโกนชูอาวุธ บางคนที่มีผิวสีอ่อนก็ถูกสังหารเป็นเครื่องสังเวย ใครเป็นเชลยก็จะถูกฆ่า จึงมีคำกล่าวว่าถ้าสุริยคราสสมบูรณ์ ความมืดจะคงอยู่ตลอดไป หลังจากนั้นปีศาจแห่งความมืดจะมากลืนกินผู้คนทั้งหมด ความกลัวสุริยุปราคายังคงมีอยู่ในปัจจุบัน หลายคนทั่วโลกยังคงมองว่าสุริยุปราคาเป็นลางร้ายที่นำมาซึ่งความตาย การทำลายล้าง และภัยพิบัติ คนแก่โบราณเชื่อว่าสุริยุปราคาเป็นอันตรายต่อสตรีมีครรภ์และเด็กในท้อง เด็กเล็กและสตรีมีครรภ์จึงถูกขอให้อยู่แต่ในบ้านในช่วงที่เกิดสุริยุปราคานั่นเอง ในปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์ทั่วโลกไม่สามารถหาหลักฐานมาพิสูจน์ว่าสุริยุปราคานั้นส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมสุขภาพของมนุษย์แต่อย่างใด ดังนั้นความเชื่อก็ยังคงเป็นแต่เพียงความเชื่อเท่านั้น 5. นาฬิกาโบราณที่พังแล้วแต่สามารถตีบอกเวลาได้เอง การเก็บนาฬิกาที่พังแล้วไว้ในบ้านอาจจะไม่ใช่ความคิดที่ดีนัก เพราะตามความเชื่อทางไสยศาสตร์ หากนาฬิกาโบราณที่พังแต่สามารถตีระฆังตีบอกเวลาได้เอง อาจเป็นลางร้ายว่าความตายกำลังใกล้เข้ามา นาฬิกาที่พังแล้วไม่เพียงแต่เป็นสัญญาณร้ายในซีกโลกตะวันตกเท่านั้น แม้แต่คนเอเชียยังถือเรื่องฮวงจุ้ยที่เชื่อว่าเราไม่ควรเก็บสิ่งของแตกหักไว้ในบ้าน นาฬิกาที่พังแต่ยังตีดังกังวานอาจบ่งบอกว่ามีบางอย่างที่น่ากลัวกำลังมา และหากมันตีครบ 13 ครั้งแล้วล่ะก็ ทีนี้ล่ะตัวใครก็ตัวมันค่ะ ได้ฟังอย่างนี้แล้วเชื่อว่าทุกท่านคงไม่อยากประสบพบเจอ5ลางร้ายจากซีกโลกตะวันตกอย่างแน่นอนใช่หรือไม่คะอย่างไรก็ดีขอให้ทุกท่านดำเนินชีวิตด้วยการมีสติประกอบคุณงามความดีช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยากเพื่อที่ว่ากรรมดีของท่านจะได้ช่วยบรรเทาผ่อนหนักให้กลายเป็นเบาหากถึงคราวที่โชคร้ายหรือความตายมาเยือนท่านสำหรับท่านที่รู้สึกว่าดวงตกและต้องการพลิกดวงขึ้นสามารถกดเข้าไปดูที่ลิงก์นี้ค่ะชื่อคลิปว่า8วิธีแก้ดวงตกพลิกดวงขึ้นได้ด้วยตัวเองไม่ยุ่งยากเห็นผลได้ทันใจและขอให้ท่านผู้ฟังมีแต่ความสุขความเจริญสาธุค่ะ